ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นายสมพงษ์ ดีวันชัย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอากาศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สาม โรงเรียนบ้านอากาศ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เก้าสิบสี่ คน มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้า คน ขับเคลื่อนการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ โดยการนำของ นายสมพงษ์ ดีวันชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอากาศ บริหารร่วมกับคณะรองผู้อำนวยการ ประกอบด้วย นายครองสิทธิ์บุตรสุวรรณ และนายอุทัยสุขเกษม ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติร่วมกับหัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้าสายชั้น และบุคลากรในสังกัดทุกท่าน โรงเรียนบ้านอากาศ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม มุ่งจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานระดับสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย สร้างวัฒนธรรมใหม่ในการทำงาน นำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา สานพลังต้นกล้าแห่งความดี พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา รักษาสิ่งแวดล้อมในวิถีชุมชน พร้อมสำหรับการก้าวสู่ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด น้อมนำศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ขอนำเสนอความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งตามองค์ประกอบดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สาม โดยการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นร่วมกับครูผู้ปกครองและชุมชนเพื่อพัฒนาและจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษาทุกปี ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูผู้สอนออกแบบการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับการเรียนการสอน ครูเลือกใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ด้วยการนิเทศติดตามห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอโดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรมโมเดล การบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ และเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน Teamwork Model ภายใต้การบริหารที่ยึดหลัก พี ดี ซี เอ ทั้งยังดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรของสถานศึกษาและส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษาและนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนสรุปข้อมูลการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป มีการแจ้งบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ วิธีการดำเนินงาน การจัดการทรัพยากร ให้มีความคล่องตัว สามารถปรับตัวอย่างรวดเร็ว มีความยืดหยุ่น สอดรับกับความต้องการที่เปลี่ยนแปลง ที่กำหนดขึ้นอย่างเป็นขั้นตอน และมุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ผ่านงานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณงานบริหารงานทั่วไปและงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาในการบริหารงานทั้ง สี่ กลุ่มงาน รวมทั้งมีมาตรการแนวทางในการขับเคลื่อนตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม หนุนเสริมและผลักดันการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพจนเกิดเป็นวัฒนธรรมคุณภาพของการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมที่นำมาปฏิบัติได้จริงจนบรรลุตามเป้าหมาย ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านอากาศ กำหนดกลยุทธ์จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการการใช้นวัตกรรม การพัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนโดยใช้นวัตกรรม Teamwork Model เพื่อส่งเสริมการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน พัฒนาปรับปรุงระบบการบริหารจัดการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการโปร่งใสตรวจสอบได้ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษาส่งผลให้ผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่ายโรงเรียนบ้านอากาศมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยการบริหารงานด้วยนวัตกรรม Teamwork Model อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ห้าด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายสมพงษ์ดีวันชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอากาศ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาปฏิบัติจริง นำพาองค์กรสู่ความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์และยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน ภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการที่มีคุณภาพด้วยผู้บริหารที่มีคุณธรรม โดยการนำของนายสมพงษ์ ดีวันชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอากาศ และคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำให้โรงเรียนบ้านอากาศ เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สามารถจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ได้อย่างเต็มตามศักยภาพ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาตน พัฒนาสถานศึกษาทุกมิติ จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ทั้งยังให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติสู่การพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อทางราชการและนักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ อันจะเป็นพลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป